คุณรู้ไหมว่า มีวันหนึ่งที่ผู้คนทั่วโลกพร้อมใจกันทำความดี วันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก คือวันที่เราระลึกถึงสามเหตุการณ์สำคัญในพระพุทธศาสนา การประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และสิ่งมหัศจรรย์ก็คือ ทั้งสามเหตุการณ์นี้ล้วนเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือนหก คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก เป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวง สะท้อนให้เห็นใจที่เต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง องค์การสหประชาชาติได้ประกาศให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก เพื่อร่วมส่งเสริมคุณค่าความเมตตา การไม่เบียดเบียน และการสร้างสันติภาพแก่มวลมนุษยชาติ
หนูจะไปเวียนเทียนกับคุณยายค่ะ หนูจะไปทำบุญค่ะ ผมจะไปปล่อยปลาครับ
ช่วงเวลาเราได้ทำความดี
เหมือนได้รีเซ็ตใจตัวเองให้มีเมตตาต่อผู้อื่นค่ะ
ยายจะไปปฏิบัติธรรมแผ่เมตตาให้โลกสงบสุขค่ะ
ในโอกาสวันวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอเชิญชวนประชาชน ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา ณ วัดใกล้บ้าน ทำบุญตักบาตร ฟังธรรม นั่งสมาธิ เวียนเทียน ปลูกต้นไม้ ปล่อยปลา มาร่วมกันเติมเต็มใจให้เกิดความเมตตาผาสุก ความสงบและร่มเย็น มาสร้างความสุขให้ตัวเรา และส่งต่อไปยังโลกทั้งใบ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากความดีเล็กๆในใจเรา